คริสต์มาสปีนี้หน้าจอทีวีวูแมนสดใสด้วย red ใบหน้าเขินอายด้วย pink มุ้งมิงปุงกระปิง ได้ของมาเต็มถุง เฉดเงาใส่ blue gray ของขวัญที่ได้จะเป็นสิ่งที่หวังไว้ในใจ ให้สมปรารถนา ละเลง orange ให้คิดแต่สิ่งดีๆ เชิงสร้างสรรค์ พูดเม้นกับคนอื่นอย่างไพเราะสุภาพ มันจะเป็นพรที่จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าในอนาคต แต้ม yellow รับโชคลาภทั่วหน้า เคลือบ red สีสดๆ ความสนุกย่อมตามมา ดังดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ปาด red brown ให้เราแข็งแกร่งฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ย่อท้อเหนื่อยหน่ายเบื่อเร็วง่ายๆ ด้วย warm gray จะได้สนุกสนานตราบนานเท่านั้น ถึงจะถมสีดำจนมืดมิด แต่ถ้าเข้าใจและเรียนรู้ได้ ก็จะเป็นแสงสว่างประหยัดเฉกเช่นสีขาวได้เช่นกันปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสมดังใจปรารถนา ทีวีวูแมนมีเสน่ห์ด้วยแสงสีแดง red เท่านั้น เคลือบหน้าจอด้วย hot pink ร้อนแรงแบบเร่าร้อน ลำโพงมุ้งมิ้งหวานเหมือน lemon yellow ที่คาด headphone เสริม pink ยิ่งฟุ้งฟริง ชุดสวยน่ารักแอ๊บแบ๊วด้วยสี violet ถึงจะไม่มีดวงตะวันฉายแสงโชว์หินปูนให้แสบตา ยังไงเราก็ต้องเว้นแสงเขาอยู่ดี เพราะเราต้องประหยัดสี มันเป็นสูตรลับของช่องสกาย อย่าเผลอไปบอกใครต่อล่ะ อายเขา แล้วละเลงโชว์ warm gray ให้ทั่วอย่างนิ่มนวล ทับ red brown อีก layer จะยิ่งน่ารักอย่างเหลือเชื่อ ไล่เฉดสีดำปิด job ความงามจะยิ่งบรรเจิดทีวีวูแมน I love you ใช้โคม yellow ปาดให้มีเสน่ห์ทับ orange ให้ดูสด มีน้ำมีนวลเนียนนุ่มสบายตาสบายหัวใจ ละเลง blush อ่อนให้บาลักกักกำเดาอย่าเพิ่งรีบพุ่ง เดี๋ยวกระดาษจะเปียก กางเกงเซ็กซี่ร้อนแรงด้วย hot pink รองพื้นก่อน ทรวดทรงสัดส่วนแน่น ๆ ทับด้วย brown ไล่เฉดเงา silver gray เพิ่มมิติ 3D ทะลวงทุกช่องว่าง แทงทุกซอก เติมออกซิเจน cerulean blue ให้ดอกสว่านดูมีชีวิตชีวา ขาแมงมุมเรียวงาม slender ชวนหัวใจอ่อนระทวยด้วยสีมาเชนต้าละเลง moss green งามๆให้หัวใจน้อยๆ ผ่องใส ถม warm gray อีก layer ใจที่สั่นจะยิ่งระรัวริกตื่นเต้นคึกคัก ลงเฉดเงาดำเอาให้ฉ่ำแฉะเซ็กซี่บาดใจ โอ้ยแม่คุณทูนหัว I love you คิริโตะอยู่ในส้วมอย่างเท่ด้วยแสงสีฟ้า cerulean blue ที่ดูดอึเปรี้ยวด้วย hot pink ใช้ red พ่นเฉดเงา แค่เห็นก็รู้สึกเหม็นตังหงิดตังหงิด
เมื่อเกิดสิ่งประหลาดใดๆฉายแสงได้ คนระบายสีไม้ที่เก่งจริงจะหิวแสงทันที โดยการเว้นสีขาว เพื่อเป็นการต้อนรับแสงขาวที่มาตกกระทบพื้นผิวใดๆก็ตาม ให้ถือว่าสีขาวคือไฮไลท์ของแสง ไม่ใช่เว้นเพื่อประหยัดสีไม้ ถึงจะประหยัดจริงๆ ก็รูดซิปที่ปากให้สนิท อย่าเผลอไปบอกใครเชียวละ5 5 5
ใช้ cream base ปาดสุขภัณฑ์เหมือนตอนเราขัดส้วมเป๊ะๆ เอาให้ปนเปื้อนเชื้อราด้วย Moss Green ผสมสีส้วมให้ดูเน่าด้วยมาเจนต้า ที่เหลือก็พ่น Moss Green ดับกลิ่นคาว ถมทับด้วย Warm Grey กลบกลิ่นเน่าๆเหม็นสาบให้แน่นๆ ไล่เฉดดำให้ส้วมอัปเกรดดูมีราคา โอ้โหพ่อคุณทูนหัวมาเหนือเมฆชัดๆ หน้าจอไททันทีวีแมนเวอร์ชั่นฮาโลวีนต้องส่องแสงด้วย red เท่านั้น เหยาะด้วยแสง orange จะยิ่งดูน่าเกรงขาม ปาด yellow แสงจะยิ่งดูสว่างเจิดจรัส ส่วนทีวีวูแมนสดด้วย hot pink เลนของคาเมล่าแมนใช้สีเจ็บๆ ด้วย cerulean blue สปอตไลท์สว่างด้วย lemon yellow
ที่เห็นอยู่ขณะนี้คือพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ไม่ใช่หัวฟักทองซักผ้าแต่อย่างใด ยังไงก็ตามแต่นี่คือแหล่งกำเนิดแสงชั้นดี ถึงแม้ว่าวันฮาโลวีนจะมืดมิดปานใดแต่เมื่อมีแสงแสบตา เราจำต้องเว้นแสงขาวเพื่อประหยัดเอ้ย เพื่อสะท้อนแสงจากวัตถุจะได้ไม่เปลืองสี เอ้ย จะได้ดูสมจริงต่างหากและสบายกระเป๋าตังค์5 5 5
พ่นสี Moss Green ละเลงให้ทั่ว แล้วเว้นแสงขาวให้เนียนจะได้สวย metallic แวบวับแต่อย่าเผลอไปบอกใครเชียวว่า จริง ๆ แล้วเราเน้นประหยัดสี แล้วละเลงทับอีก layer ด้วย Warm Grey ไล่เฉดเงาเสื้อขาวด้วย Cerulean Blue แล้วทับอีกระลอกด้วย Silver ละเลงสีใต้ผ้าคลุมให้ดูดุดันเดือดดาลน่ากลัวด้วย Hot Pink เติม red ทับให้สดๆ ฉลองวันฮาโลวีน เอา แต่งเล็บออกงานให้หน้าขนพองสยองก้าวด้วย Hot Pink แต่งสีดำให้เป็นเงาปีศาจไททันที่น่ากลัวแบบสุดขั้ว เฮ้ย ดันรู้สึกว่าเท่มากกว่าน่ากลัวอีกว่า แสงพลาสมาเจ็ตโดด้วย pink แล้วเฉดเข้ด้วย violet ยิ่งทรงพลังอลังการงานสร้าง หน้าจอไททันทีวีแมนอัปเกรดใสด้วยแสงสีฟ้า Cerulean Blue
ดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่งจะปรากฏกายทุกครั้งเมื่ออยากแถเรื่องการประหยัดสี อย่างที่รู้กันไททันทีวีแมนถึงจะอัปเกรดมาแบบไหนก็ยังต้องใช้สีดำเปลืองมหาศาลโคตรโคตรอยู่ดี วิธีการใช้สีอย่างชาญฉลาดจึงบังเกิดขึ้น คือต้องใช้แสงขาวเข้าช่วย ยิ่งวัตถุสะท้อนแสงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งประหยัดสีมากเท่านั้น มีหนำซ้ำการใช้แสงขาวจะทำให้เรียนรู้ถึงการหักเหของแสงและการแถจนถลอกในการใช้สีได้เป็นอย่างดี ถึงจะแอบรู้สึกมักง่ายไม่สบายใจไปบ้าง แต่ก็สบายกระเป๋าตังค์แน่นอน อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวให้เนียนนะคะ แล้วอย่าให้ใครจับได้ว่าเราประหยัดสีสละ5 5 5
เดินลายเว้นแสงขาวเอาให้คุ้มทำให้เนียน แล้วละเลง Moss Green ทันที ไม่ต้องกลัวเปลืองสี ทับถม Warm Grey ให้เรียบเนียนทำใจล่มๆ ไล่เฉดดำผสานความฟิน blend ให้อย่างลงตัวที่สุดของความเท่ เห็นปุ๊บรู้เลย แม่เจ้าโคตรทรงพลัง หน้าจอใช้แสงสีแดง red ให้ตุงเสียวสี ละเลง orange สดๆ ให้หวานเสียวฟัน ถมทับ lemon yellow อีก layer ให้เปรี้ยวเสียวเว้ย แสงพลาสมาดุดันด้วย pink อ่อนๆไล่เฉด shadow violet ทรงพลังเกรี้ยวกราดสวยงาม ใช้ sand ทับให้เนียนแบบดุดันอย่างสุภาพชน
ปรากฏการณ์หิวแสง คือจิตวิทยาเบื้องหลังของคนระบายสีไม้ที่ขี้เกียจระบายสี จึงเกิดอาการหิว แล้วทำไมต้องหิวที่แสง เพราะแสงคือความสว่าง สว่างแทนด้วยสีขาวจั๊วดังนั้นเมื่อรวมกันแล้ว จึงหมายถึงการโหยหาแสง เพื่อเป็นการที่จะไม่ต้องระบายสีเยอะ และอีกนัยหนึ่งก็ตีความได้ว่าเป็นการประหยัดสีได้ด้วยฉะนั้นเมื่อมีการระบายสีไม้ที่โคตรเปลืองเมื่อไหร่ การหิวแสงก็เป็นวิธีทางออกที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ จะบอกให้ 5 5 5
ละเลง moss green ให้เกียรติแสงโดยการไม่ไปโดนแสงขาวทับอีก layer ด้วย warm grey อย่างชาญฉลาดไม่เปลืองสี ลงสีดำให้เข้มอย่างบางๆ สบายกระเป๋าตังค์ oh my god อลังการงามแต๊ๆ วู้ฮู้งานนี้หน้าจอต้องร้อนแรงด้วย red เท่านั้น สาด orange สดๆ ให้เซ็กซี่ เคลือบ lemon yellow ผสานให้เปรี้ยวจี๊ดพลังงานพลาสมาทรงพลานุภาพด้วย pink อ่อนๆ แต่กดแรงๆ แทง violet เสียบเข้าให้สุด แต่ต้องปาดอย่างสุภาพเดี๋ยวไส้จะเลื่อน บี้ sand เด้าลงไปให้เนียน เสียวเว้ย
ทำไมจึงหิวแสง เพราะจะระบายสีไม้ให้เก่งได้ต้องระบายให้ทุกรูทุกพื้นที่ ขณะนั้นเองก็จะเริ่มเมื่อย จึงเกิดอาการหิว หิวก็จะกิน กินเสร็จก็หลับใน งานดอง จบข่าว แต่เมื่อมีแสงสาดส่องเข้ามา ธรรมชาติของมนุษย์เข้าใจทันทีว่านี่คือสีขาว เมื่อมีสีขาวแปลว่าไม่ต้องระบายเยอะ ก็เลยไม่เมื่อย จึงไม่หิว แถมประหยัดสีเป็นกำไร งานไม่ดองเค็ม คำนวณได้ทันทีว่าคุ้มเชี่ยเชี่ย ดังนั้นที่เห็นว่างๆ เป็นสีขาวหลายๆจุด ก็เหยียบไว้ อย่าไปบอกใครนะคะว่านี่คือปรากฏการณ์หิวแสง เดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเราประหยัดสี5 5 5
จากนั้นปีกลงด้วย silver grey ทา moss green ให้ระวังปรากฏการณ์หิวแสงด้วยทำให้เนียนด้วย warm grey ละเลงสีดำให้ดูน่าเกรงขาม ขัดจรวดให้รูดปื๊ดด้วย red ก่อนนอน โอ้โห เท่เกินไปเปล่าเนี่ย แสงสีสวยสดใสด้วย light blue พลาสมา shotgun พ่นสี blue ให้เฟียวละเลง cobalt blue เอาให้ฉ่ำแฉะ เคลือบสี metallic ปืนพลาสมาจะทรงพลานุภาพด้วย cerulean blue
คนที่ละเลงสีไม้ได้อย่างชาญฉลาดจะต้องเฉลียวใจกับสิ่งนี้ 1. เห็นดวงตะวันยิ้มให้ต้องเว้นแสงขาวโดยทันที 2. ห้ามเหลาสีไม้ให้แหลมเกินมันเปลืองสีไม้ 3. อย่าขยันระบายสีไม้จนลืมเว้นไฮไลท์ขาว 4. ระวังเห็นสีขาวแล้วกระเหี้ยนกระหือรือ ระบายสีอื่นทับ 5. เคารพแสงสว่างโดยไม่ถมทับสีขาวด้วยสีอื่นๆ 6. เว้นขาวให้เนียนๆอย่าให้ใครรู้ว่าเราประหยัดสีไม้ 7. อย่ากลัวดราม่าประหยัดสีไม้เพราะมันประหยัดจริงๆ 5 5 5
เว้นแสงขาวให้สีไม้อุ่นใจ แล้วปาด silver gray ให้แซ่บส่วนที่เหลือจุ่ม moss green อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวด้วย ป้าย warm gray ทับให้เนียนนุ่ม แต่อย่าชักเพลินจนไปบี้แสงขาว ถมสีดำทับอีก layer ไล่เฉดให้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเท่โคตรคุ้มจริง ๆ ที่เสียเวลาวาด Titan Cameraman ตาใสสดๆ ด้วยแสงสีฟ้า Cerulean Blue
5 อย่าสีไม้ยังไงให้อยู่กับเรานานๆ 1. อย่าพิเรนเหลาสีไม้ให้แหลมเฟี้ยว ไส้สอไม้มันจะเปลือง เสียวจะใช้ได้ไม่นาน 2. อย่าซุ่มซ่ามทำร่วงหล่นตกกระแทก ไส้สอไม้มันจะแตก กระเป๋าตังจะทะลุ 3. อย่าใช้สีใดสีหนึ่งสีเดียว ไส้สอไม้มันจะหมดไวไปไว มันจะทอดทิ้งสีไม้อื่นๆ เอาไว้ข้างหลัง 4. อย่าทิ้งเรี่ยราด ไส้สอไม้ก็จะไม่ทิ้งเราไปไหน หากดูแลดีเหมือนนกพิราบที่บ้าน 5. อย่าลืมบูชาแสง โดยการเว้นแสงขาว ไส้สอไม้จะอยู่กับเราคุ้มค่าเกินราคา ทั้งหมดคือการถนอมสีไม้ที่ work ที่สุด จงเลี่ยงอย่าไปบอกใครตรงๆว่าเราประหยัดสี เข้าใจตรงกันนะ 5 5 5
ละเลง silver gray แบบให้เกียรติแสงอาทิตย์สาด moss green เว้นแสงขาวเกรงใจดวงตะวัน ทับถม warm gray อย่าโดนไฮไลท์ขาวเอาใจช่วยสีไม้พ่นเฉดดำให้ทมิฬดุดันพอเป็นพิธี มันสั้นจู่แล้วพี่น้อง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เท่จนต้องกรีดร้อง ใช้แสง cerulean blue ให้ Projector Man ช่ำๆ
นี่คือช็อต feel ดวงอาทิตย์ตัวพ่อ เสยะยิ้มฉายแสง คนไทยคนแรกที่เห็นจะต้องหิวแสงโดยทันที เพราะรังสิตมันร้าย ไอ้เรามันก็ประหยัดซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ผู้ใดที่เว้นแสงขาวได้เนียนจนไม่มีใครจับได้ว่าเราประหยัดสีไม้ ถือได้ว่ามีบุญวาสนาฉีดยามองบนกันเลยทีเดียว แล้วอย่าเผลอไปบอกใครเองว่าเราประหยัดสีสละ ดัวมงจะไม่ลงกระหม่อม 5 5 5
เว้นไฮไลท์ขาวให้จกตา เหมือนสะท้อนแสง แต่จริงๆ แล้วกลัวสีไม้สู่ขิต อย่าบูบี้กระเป๋าตังค์ปาด warm gray ให้ตาสที่สุด ถมดำให้ตุยกันไปข้าง ไล่เฉด blue gray สีทนได้แต่ตูพอคันที โอ้โห โคตรปึก หน้าจอไตรไททันนรกด้วย cerulean blue ลายเส้นเลือดเฟี้ยวด้วย violet โทรโข่งเดือดฝุดๆ ด้วย hot pink
คำโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า การพัฒนาจะเกิดได้จากการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เมื่อเราต้องการเพิ่มศักยภาพในการระบายสีไม้ให้สูงขึ้น เมื่อเจอแหล่งกำเนิดแสงใดๆก็ตาม จำต้องหิวแสงและใช้แสงให้คุ้มค่าโดยการเว้นไฮไลท์ขาวเพื่อลดการใช้สีไม้ลงเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เป็นวิถีทางแห่งการพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และมั่นหน้า ฉะนั้นอาจพูดได้ไม่เต็มปากว่าเราต้องการประหยัดสีไม้ คิดว่างั้นมั้งนะ 5 5 5
ฉาบ moss green ให้ทั่วแบบกลัวแสงขาว ถมทับอีก layer ด้วย warm gray เสริมสีดำจุดประกายความเท่เออเหอะเท่กว่านี้มีอีกไหม ใช้ orange ปาดให้สดตดให้เหม็นด้วย red
มนุษย์เราเกิดมาก็ต้องกิน ที่เราต้องแดกก็เพราะมันหิว ท้องมันหอนจอกจอกและเพื่อดำรงไว้ซึ่งร่างกายที่แข็งแรงยาวนาน สีไม้ก็เฉกเช่นเดียวกัน เมื่อมันสั้น คนระบายสีไม้จึงหิว ที่หิวเพราะสีมันใกล้หมดและแสงขาวช่วยเติมเต็มความกระหายได้ เมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏกายยิ้มโชว์ขี้ฟัน คนระบายสีไม้ที่เก่งๆมีพรสวรรค์จากฟากฟ้าจะเกิดอาการหิวแสงทุกคน ย้ำว่าทุกคน5 5 5
เสื้อสีสวยรวยเสน่ห์ด้วย orange ทับ red ให้เสียวสีโทรโข่งสีดุดันด้วย hot pink เคลือบ blue gray ไล่เฉดเกรงใจไฮไลท์ขาวละเลง moss green แบบอารมณ์หิวแสง ใช้ warm gray ทับอุ่นๆ ให้เกียรติแสงขาว ถมสีดำทับบางๆ ระวังน้องดำหายก่อนวัยอันควรพอคุณทูนหัว อวยได้เลยว่าแม่งเท่ Titan Speakerman peak สุดด้วย orange เสริม red ดีดให้หนักจนของขึ้น
อาการเสี้ยนแสง คืออาการดีดของคนระบายสีไม้สายมัธยัสถ์โดยปกติก็ชอบเว้นแสงขาวอยู่เป็นนิดอยู่แล้ว นี่ยิ่งมีดวงตะวันฉีกยิ้มให้อยู่ตรงหน้า ก็จะเกิดอาการเสี้ยนแสง ยิ่งต้องเว้นไฮไลท์ขาวเพื่อต้องการประหยัดสีมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับ ข้อดีคือประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ที่จะซื้อสีไม้บ่อยๆ ข้อเสียคือคนเขาอาจจะจับได้ว่าเราเสี้ยนแสง ฉะนั้นเวลาเว้นแสงขาว ควรเว้นให้เนียนๆพอประมาณอย่าเว้นเยอะเกินไป แล้วอย่าเผลอไปบอกใครซะเองว่าเราประหยัดสี ความลับก็จะไม่มีในโลกทันที5 5 5
เสื้อ Titan Speakerman หวานสดๆด้วย orange อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวด้วย ทับ red ให้ดูดุดันร้าวฉาน ปาด moss green เสี้ยนแสงขาวให้เรียบเนียน เคลือบ warm gray ทับอย่าให้ใครรู้ว่าเราประหยัดสี ไล่เฉดดำปิด job ให้อลังการงานสร้าง ให้สามคำเลย เท่ชี้หาย หูจะแตกหรือจะแป๊กตับแลบก็ไม่รู้ ลงสี orange แบบงงๆ ให้หายบ้า คันหูด้วย red เกาให้หายคัน ปั่นขี้หูให้แตกใน
แสงจะมีคุณสมบัติที่สำคัญ 4 ข้อได้แก่ 1. เดินทางเป็นเส้นตรงห้ามใครขวางทางแสง Rectilinear Propagation 2. การหักเหคือเว้นแสงขาว Reflection 3. สะท้อนสีขาวเว้นได้ทุกที่ Reflection 4. การกระจายใส่ไฮไลท์ให้ทั่ว Dispersion คำตอบทั้งหมดจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คือ Saving Pencil หรือก็คือประหยัดสีไม้นั่นเอง 5 5 5
เว้นไฮไลท์ขาวโดยไม่ลบหลู่คุณสมบัติของแสง แล้วละเลง silver gray ตามตรรกะของแสง ใช้ moss green ทับอีก layer บรรเทาความเดือดดาลของสีเขียวเข้ม บูบี้อีกระลอกด้วยพายุ warm gray ไล่เฉดสีดำให้คุ้มค่าอย่างประหยัด เอ้ย ปานีตอย่างที่สุดอะฮืยเท่ไปไหน